กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี
ค่ะวันนี้เกษตรอุดรออนทัวร์โดยสำนักงานเกษตรอำเภอวังสามหมอนะคะ วันนี้ดิฉันนางจันสุดาสุขศรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอวังสามหมอ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักบ้านดานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศวรรณแก้วประภาค่ะ เกษตรกรบ้านดานใหญ่ค่ะ
อ๋อคุณพี่เป็นสมาชิกเอ่อกลุ่มวิสาหกิจมากี่ปีแล้วคะ จำได้ไหมคะ
ประมาณ หลายปีแล้วมั้งคะที่ที่ทำเกษตรมานี่
อ๋อหลาย อ๋อ
ค่ะ
คือหลักๆก็คือกลุ่มกลุ่มนี้จะทำกิจกรรมอะไรคะ
คือส่วนมากจะทำเป็น ปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ
อ๋อปลูกพืชหมุนเวียน
ถ้าเป็นพวกผักก็จะเป็นฤดูหนาวค่ะ
อ๋อ
จะเหมาะมากเลยค่ะ
ค่ะเราเราปลูกผักอ่าเฉพาะของคุณพี่นะคะสมาชิกสมาชิกในกลุ่มมีมีกันกี่คนคะ
ตอนนี้ประมาณยี่สิบค่ะ
มีประมาณยี่สิบคนใช่ไหมคะแล้วแต่ละคนเขาปลูกอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ปลูกผักกะหล่ำปลูก
อ่าปลูกกะหล่ำปลี
ผักขาวปี
อ่าผักขาวปลี
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ค่ะ ประเภทผักกวางตุ้ง
อ๋อกวางตุ้งด้วย
ค่ะ
นะคะ
หอม
อ่าหอมอะไรคะ
เป็นต้นหอมแบ่งอะค่ะ
อ๋อหอมแดงและทีนี้อ่าส
ค่ะ เป็นพริกด้วยค่ะ
ค่ะอ่าถ้าอยากจะสอบถามเอ่อคุณพี่ทัศวรรณนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการที่มามาปลูกผักอะค่ะมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงบ้าง
ค่ะ คือตอนแรกเราก็ ปลูกอ้อยปลูกมันใช่ไหมคะ
แต่ก่อนพี่ทำทำไร่ใช่ไหมคะ
ทีนี้ ค่ะทำสวนอ้อยสวนมันแล้วก็ปลูกยางพารา
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทีนี้รายได้ในครอบครัวมันไม่เพียงพอ
อ๋อค่ะ
เราก็คิดว่า เอ๊ะ จะหารายได้อะไรมาเสริม
ค่ะ
ในครัวเรือนของเรานะคะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เลยจับกลุ่มรวมกัน ก็คิดว่าเราปลูกผักดีไหม เผื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ก็ลองปลูกดูก็ทดลองด้วยตนเองนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ปลูกมาเรื่อยๆทีนี้
ค่ะ
พอเอาไปขายมันก็ขายได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าของเรามันมีจุดเด่น
อ่าเป็นยังไงบ้างคะผักเราทำไมคนเขาถึงเอ่อนิยมเอ่อบริโภค
ค่ะ ค่ะเพราะว่า แม่ค้ามามาซื้อถึงสวนแล้วก็ ตัดไปใหม่ๆเลยค่ะ สดจาก สดจากสวนจากไร่นี่
อืม
พอเราไปกินมันก็กรอบ
ค่ะ
มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ที่นี่ค่ะ
อ๋อรสชาติของเรามันมันมันกรอบใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันมันเป็นผักสดค่ะ
แม่ค้าชอบ ทีนี้เราเราปลูกเราปลูกปีแรกเนี่ยเราประสบความสำเร็จเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่ามันตอนแรกๆที่ที่เราปลูกมันมีปัญหามีอะไรไหมคะ
ตอน ตอนแรกๆเราเราไม่ได้ทำเยอะค่ะทำเราเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งงานสองงานแค่นี้ค่ะ
ค่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งงานของของคุณพี่เนี่ยคุณพี่ปลูกอะไรคะ
ค่ะ ปลูกกะหล่ำค่ะ
อ๋ออย่างปลูกกะหล่ำนี่เลยใช่ไหมคะทำไมคุณพี่เลือกปลูกกะหล่ำคะปลูกยังไงคะ
ค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ชอบกินค่ะ
อ๋อชอบกิน
เวลาไปซื้อเขาเอ๊ะทำไมมันแพงจัง
เออค่ะ
กะหล่ำ
ค่ะ
เราก็เลยทดลองปลูกเอ๊ะเราก็ปลูกได้พอกินก็อร่อยติดใจในรสชาติค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยชอบ
ค่ะ
ก็เลยปลูกเห็นแต่ภาคภาคเหนือเขาปลูกเอ๊ะภาคอีสานปลูกได้ไหมเราก็คิดค่ะพอเอามาปลูกก็ประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อปลูกครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเลย
ค่ะทำได้อย่างผักขาวปลีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ปลูกง่ายค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาแค่เดือนเดียว
ใช้เวลาแค่เดือนเดียว
ค่ะ หนึ่งเดือน
จุดจุดเริ่มต้นของคุณพี่ก็คือเอ่ออยากหารายได้เสริมใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเป็นคนที่ชอบปลูกผักอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยเกิดแนวคิดที่อยากจะปลูกปลูกผักโดยเฉพาะที่กะหล่ำปลีใช่ไหมคะเออแล้วทีนี้นะคะเอ่อในเรื่องของการดูแลรักษาอย่างเงี้ยค่ะมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะมันปลูกยากไหมอย่างเงี้ยพวกโรคและแมลงอะไรมันมันกวนไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ไม่ได้เลย
อืม อ๋อแสดงว่าที่นี่เราปลูกผักทั้งปีใช่ไหมคะ
ค่ะปลูกเป็นพืชหมุนเวียนค่ะ
อ๋ออ่ะเอ่อปลูกพืชหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะอย่างฤดูหนาวก็จะเป็นประเภทผัก
โอเค ค่ะ
เพราะว่าทำง่ายแมลงน้อยค่ะค่ะ
ค่ะในที่คุณพี่บอกคุณพี่ปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปีเนาะฤดูร้อนคุณพี่ปลูกอะไรนะคะ
ปลูกประเภทแตงกวาค่ะ
อ๋อฤดูร้อนปลูกแตงกวาข้าวโพดเพราะว่าเอ่ออะไรคะ
ข้าวโพด ค่ะ จะได้สับเปลี่ยนพืช
อืมแล้วอีกอย่างมันมันใช้มันใช้น้ำน้อยด้วยใช่ไหมคะโอเคพอปลูกฤดูร้อนเสร็จแล้วนะคะเป็นพวกพืชตระกูลแตงเนาะทีนี้ฤดูฝนล่ะคะพี่ปลูกอะไร
ค่ะ ก็ก็จะยาวไปถึงฤดูฝนก็จะเป็นพวกข้าวโพดค่ะ
อ๋อฤดูฝนเป็นข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดใช้เวลาสองเดือน
เป็นข้าวโพดอะไรคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดหวานหรือเป็นอะไรคะ
ค่ะ ข้าวเหนียวข้าวข้าวโพดรับประทานนี่แหละค่ะ
อ๋อ โอเคข้าวโพดสดสดพวกนี้ใช่ไหมคะเออ
เป็นประเภท ข้าวข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่ะ
เออข้าวโพดข้าวเหนียวเออโอเคพอหมดช่วงหน้าฝนแล้วก็มามาปลูก
ค่ะ มันมันจะอยู่ในช่วงหน้าฝนนะคะจะเป็นปลูกพริก
เออ อืม อ๋อหน้าฝน
เราจะเพาะเพาะกล้าเพาะกล้าพริกประมาณเดือนกรกฎา
อ๋อแล้วก็ยังปลูก อื
ค่ะ
มค่ะพริกเนี่ยเราปลูกพันธุ์อะไรคะ
ซุปเปอร์ฮอตค่ะ
อ๋อปลูกอ๋อปลูกปลูกพริกแดงอืมช่วงนี้ก็ราคาราคา
พริกแดงชี้ฟ้า ค่ะ ราคาตอนนี้กิโลละห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละห้าสิบบาทก็ถือว่ายังไงคะ
ค่ะ ก็ก็ดีค่ะ
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเอ่อทีนี้นะคะอ่ะเหมือนตอนเนี้ยอ่าที่เรากำลังคุยกับคุณพี่ทัศวรรณแล้วก็เป็นในช่วงของฤดูหนาวใช่ไหมคะฤดูหนาวเอ่ออย่างเช่นคุณที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอะไรบ้างคะเดี๋ยวให้คุณพี่ทัศวรรณเอ่อแนะนำหน่อย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลีค่ะ
อ๋อกะหล่ำปลีอันนี้ปลูกปลูกได้กี่เดือนแล้วคะ
เดือนกว่าๆค่ะ
อ๋อ ปลูกได้เดือนกว่าๆเหมือนเหมือนเริ่มใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อการใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยดูแลของเราเรามีการดูแลยังไงบ้างคะอ่าอย่างเช่นเนี่ยกะหล่ำนี้ค่ะ
แล้วก็ ทำให้
เราเริ่มเราเริ่มเริ่มเริ่ม
รดน้ำพรวนดินค่ะทำความสะอาดให้เขาคือถอนหญ้า
อ่า ค่ะ อืม
อ่าดูแลอยู่ตลอด จะเป็นพวกแมลงแล้วก็ตอนเช้ามาเราก็มาตั้งแต่ตีสามตีสี่
โอ้มาตั้งแต่ตีสามตีสี่มาทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าถ้ามีหนอนเรามาเก็บหนอนค่ะ
ต้องเก็บหนอน
ใช่ค่ะ
อ๋อเราไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลง
ใช้แต่แต่ไม่เยอะเราเราจะไม่เน้นค่ะ ค่ะถ้าถ้าไม่เกิดเป็นแมลงถ้าไม่มีเราก็ไม่ไม่ใช้เลย
อ๋อ ระบาด อ๋อถ้ามันไม่ระบาดแล้วก็ไม่ใช้แสดงว่าผักของเรานี่ถือว่าปลอดภัยต่อ
ค่ะ ค่ะ
ต่อผู้บริโภคอ๋อทีนี้พอเรา
ใช่ค่ะ แต่จะมีนิดหน่อยก็เป็นปุ๋ยอะค่ะ
อ๋อใช้ปุ๋ยอย่างเช่น
แต่เราก็ผสมผสานเป็นประเภท
อืม
เป็นมูลสัตว์ค่ะ
เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเราใช้พวกปุ๋ยคอกอ่าใช้ปุ๋ยคอกด้วยอ๋อก็เป็นการลดต้นทุน
ค่ะ ขี้ไก่ ขี้ไก่ขี้หมูค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นการลดต้นทุนนี่กี่วันจะได้เก็บคะอย่างเช่นที่เราเห็นตรงเนี้ย
ประมาณอันนี้สองเดือน
อันนี้ตอนนี้คือสองเดือนแล้ว
ถ้าถ้า ถ้าจะเก็บก็ประมาณสองเดือน อันนี้ยังไม่ถึงค่ะ
อ๋อยังไม่ถึงสองเดือน
เขายังไม่ห่อเต็มที่ค่ะ
ก็น่าจะช่วงมกราไหม
ไม่ถึงค่ะ
อ๋อ
อันนี้ประมาณสิ้นเดือน
อ๋อสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้ช่องทางการจำหน่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะอันนั้น
ไม่ต้องห่วง
แม่ค้ามาเต็มเลยค่ะ แย่งกันเลยค่ะ
แม่ค้ามาแย่งกันรับซื้อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออเพราะว่ายังไงคะเพราะว่าเพราะว่าผลผลิตของเราได้ได้คุณภาพใช่ไหมคะเป็นที่ต้องการของตลาด
ขายดีมาก ใช่ค่ะ อันนี้ขายเป็นแบบคิดเป็นหัว
เอ้าปกติเขาขายเป็นกิโลใช่ไหม
เป็นต้น ค่ะ
แต่ว่าของเราคิดเป็นหัวเลยใช่ไหม
เป็นต้นเลยค่ะ เป็นต้น
อ๋อ
ขายในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ
สมมติอันนี้
ค่ะ
ถ้าถ้าห่อเต็มที่ก็ถ้าเราไปขายเองประมาณสามสิบ
สามสิบอ๋อค่ะ
แม่ค้ามารับก็ยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแม่ค้ามารับ
ขายในราคาถูก
หัวละยี่สิบบาทไม่ได้ขายเป็นกิโล
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ขายเป็นกิโล
ขายเป็นหัวเป็นต้น
แล้วอยากจะสอบถามคุณพี่อะค่ะ
ค่ะ
เรื่องผลตอบแทนนะคะที่ที่เราได้รับในพื้นที่สามไร่ที่ที่เราทำเนี่ยนะคะประมาณเท่าไหร่คะ
ผลตอบแทนค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเราคิดไปก็ต้นละยี่สิบบาท
ค่ะ
ตรงนี้ปลูกประมาณ เจ็ดแปดพันต้น เราก็คูณคูณยี่สิบ
เอ่อ ยี่สิบนะคะอ๋อ
ค่ะคิดคิดเล่นๆนะเอาเอาถูกๆไว้ก่อนนะคะ
อ่า ก็ได้ประมาณ
ถ้าประมาณหมื่นต้นก็สองแสนเนาะ
สองแสน
ค่ะคิดไปเลย
นี่เฉพาะกะหล่ำใช่ไหมคะพี่ยังไม่รวมยังไม่รวมข้าวโพดใช่ไหมคะที่บอกอ่ายังไม่รวมแตงกวา
ค่ะ ยังค่ะยังค่ะ ค่ะ
โอ้ยังไม่รวมพริกอีก
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่จะมีรายได้อืมก็เฉลี่ยก็คือถ้าหากลบต้นทุนค่าแรงงานค่าสารเคมีก็อยู่ที่ประมาณ
พริกต่างหากค่ะ ค่ะ แสนกว่าๆได้อยู่แล้วค่ะตรงนี้
อ๋อประมาณพื้นที่สามไร่สามารถสร้างรายได้
ค่ะ
นับแสนบาทก็ถือว่าเป็นยังไงคะถือว่า
ค่ะ
เอ่อ
ก็เลี้ยงชีพได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้ว
มีรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือนเราก็
ค่ะ
เป็น ถือว่ามีเงินเก็บก็ได้ค่ะ
มีเงินเก็บจากพื้นที่สามไร่จากการจากการปลูกผักใช่ไหมคะแล้วทีนี้เอ่อเรื่องของแรงงานอย่างเงี้ยค่ะเรามีปัญหาไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ แรงงาน ไม่ค่ะส่วนมากเราจะทำเอง
ไม่มี อ๋อทำเองเราไม่ได้จ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาดายหญ้าอย่างนี้ค่ะเห็นไหมจะไม่มีหญ้าเลยนะคะ
แล้วมัน ค่ะ ใช่หนูก็แบบนึกว่านึกว่าเราใช้เราใช้ยาฆ่าแมลงเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเราไม่ได้ใช้อ๋อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ค่ะ ใช้แรงงานตัวเอง
ค่ะ
อาศัยความขยันค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องระบบน้ำของเราเราใช้น้ำจากที่ไหน
อบน้ำก็ ใช้น้ำจากตรงนี้เป็นลำห้วยค่ะ
อ๋อเรามีลำห้วยที่
ค่ะ
ที่สามารถให้น้ำได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมอ๋อนี่คือจุดจุดเด่นของเราเลยที่เราสามารถปลูกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้ไดไดน้ำขึ้นมาแล้วก็ผ่านสปริงเกอร์ ค่ะเป็นสปริงเกอร์รดน้ำ แค่ กดสวิตช์
อ๋อเดี๋ยว ค่ะแล้วทีนี้เอ่อมองเห็นว่าตอนนี้มันมีเริ่มมีต้นต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนค่ะ
อ่าต้นทุเรียนต้นทุเรียนด้วยเอ่อเป็นยังไงคะอนาคตเราวางแผน
ค่ะ
ไว้ยังไง
เพราะว่าสวนอื่นอย่างสวนนี้เขาก็ทำมันมันได้ผลแล้วไงคะได้ผลผลิต
อ๋อ
ปีที่แล้วได้ชิมแล้วค่ะ
อ๋อ
ทุเรียนที่นี่บ้านด่านใหญ่ค่ะอร่อยค่ะ
อ๋อก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วก็ใน
ค่ะ ก็เลยเอามาปลูก
ค่ะในอนาคตเราก็จะมีทั้งไม้ผลด้วยแล้วก็มีทั้งพืชพืชผักด้วยเพราะเห็น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าร่องเนาะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ใกล้มากใช่ไหมคะเราเรายังเหลือระหว่างร่องให้ให้ปลูกผักอยู่เราไม่ใช่ว่าเราอนาคตเราจะปลูกทุเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะเราก็ยังคงที่อยากจะจะปลูกผักอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะเราต้องใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
เกิดประโยชน์ อืม ทีนี้นะคะสำหรับ ถ้ามีคนที่เขาสนใจนะคะอยากที่จะมาเรียนรู้นะคะเราสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ได้ที่ไหนอยากให้คุณพี่ทัศวรรณนะคะ ฝากสักหน่อย
ค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้นะคะ ว่าวิธีปลูกผักทำยังไงทำฤดูไหนอย่างไรนะคะ ก็มาได้ที่ บ้านด่านใหญ่หมู่ที่ สิบเอ็ดตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ เข้ามารับชมได้ฟรีๆค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ก็
ยินดีให้คำแนะนำค่ะ
พี่ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
การปลูกผักนะคะทำยังไงนะคะให้
ค่ะ
เป็นที่ต้องการของของตลาดนะคะสามารถสร้างรายได้ให้เกิดหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอวังสามหมอนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณพี่ทัศวรรณเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติทางสำนักงานเกษตรอำเภอวังสามหมอนะคะมา
ค่ะ ค่ะ
มาถ่ายทำนะคะ ในเรื่องของการ ปลูกผักนะคะของชาวตำบลวังสามหมอโอกาสหน้านะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอวังสามหมอก็จะมี กิจกรรมทางด้าน ทางด้านการเกษตรนะคะมานำเสนอให้แก่ผู้รับชมนะคะ อีกนะคะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะ